ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมาบ้านพ่อนายนะคะได้ยินพ่อนายเพิ่นบอกว่านกฮ้องบอกเลขนะคะ ก็บ่รู้ว่าเป็นนกอันใดนะคะ จะพาไปฟังพ่อนายเว้าว่านกฮ้องบอกเลขฮ้องเป็นตัวใดในงวดวันที่1 เมษายน 2565นี่นะคะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ
ตัวนี้ไหม มาตนาหมื่น
พ่อเสียหยามันแล้วไป
แล้วหมู่บ้านนี่พอดีพอดีไปสองมื้อ
อืม
ที่แรกกับลูกพาไปปลูกมัน
ค่ะ
ปลูกมันแล้วเขาเลยว่า พาไปเสียหญ้าให้ดงสองมื้อ ก็มาแต่ ปลูกมันมาหอด บัดนี้เร็วอู้ไปอยู่หันละ ได้ยินแต่เอา นกจังไดจังเว้าเป็นเถาว่าซั่นจะมาฟังนำข่อยแนวว่าซั่น
เอา แม่นนั่นตัวห้องนี่อยู่บ่ แม่นซุ่มห้องอยู่นี่บ่
บ่ นกตัวนั้นบ่ฮ้องที่
มันเป็นแบบใดมันห้องแบบใด
อันมันฮ้องยามกลางเว็นหรือกลางคืนที่พ่อเว้าเรื่องนกฮ้องนี่
มันฮ้องยามมื้อแลง
จักโมงค่ะจักโมง
ห้วยมาแต่เสียหญ้าก็สิประมาณ5 โมงนี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วได้ยินตั้งแต่ว่า
เห็นโตมันบ่
<laughs> เห็น
โตส่ำใดพ่อ
ตัวใหญ่บ่
มันเป็นข้างสีแดงๆตัวนกตัวนี้เลี้ยวเบิ่งหมู่บ้านนี่เห็นคักแล้วมันบินมาหัน
อืม
โอ้มันบินมาหาอยู่
เออมันบินมาหันแต่ว่าหมู่บ้านบ่ฮ้อง มันฮ้องแต่เช้าแล้ว
บ่
อันมื้อที่แรกได้ยินแต่ว่า นกอีหยังคือยังฮ้องเก้าซีเก้าซีว่าซั่น
เอา ห้อง94
<laughs> เออ บ่เอาเลยเอิ้นใส่เฒ่านี่
นั่นเด่นเด่นเด่น4 4 4 4 4 4อยันนั่นเด่
เฒ่ามาจะมาฟังนำข่อยนั่นนกอีหยังคือมันคือฮ้องเก้าซีเก้าซี
นั่นบ่
ฮ้องอยู่ปลายไม้คือฮ้องอยู่ต่ำๆอ๋ออยู่สูงๆพุ่น
นี่ล่ะอยู่กกขามกกนี่แล้วนี่ เอิ้นยายคำมาฟังกะ ยายคำก็ว่าเออมันก็ว่าเก้าซีอีหลีแหม
อ๋อ
อื
<laughs> มันละแปลกเอ้านกตัวนี้คือแปลกได้ยินแต่หมู่เพิ่นว่า
ม
อืม
อัน นกฮ้องบอก มันก็สิจังซี่บ่ว่าซั่นก็เลยไปเขียนไว้อยู่ดอก เขียนเก้าซี
พ่อ พ่อเขียนไว้แต่เหิงค่ะ
ห้วยมื้อนั้นละมื้อได้ยินแล้วเลยไปเขียนไว้
เขียนไว้แล้วฝันดีบ่
<laughs> โอ้ยก็คือยัง อันถือเลขสุเตียกับบ่เคยฝันปานใดเด้
บ่ค่ะ
เออ
ถือเลขสุเที่ยเขียนเลขไว้ก็บ่ฝัน
เออ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็เป็นที่ว่าแปลกอยู่มันแปลกแปลกหมองที่ว่ามันคือห้องอย่างสั้นที่
เออนกตะเกามันฮ้องติวิตติวิตแหม
ค่ะค่ะ
อ๋อ
อันนี้ล่ะมันคือยังว่าเก้าซีเก้าซี <laughs> ก็เลยว่า โอ้ย บ่มันสิมาให้โชคอีหลีบ่นกตัวนี้ว่าซั่น มันมารุ่นใหม่อีก มันมาซ้ำยามมื้อเช้าอีกแต่
เอา
เอา
ห้องอยู่นี่บ่มันห้องเทียเดียวบ่พ่อ
เด็กๆพุ่นนี่ บ่เหลียว
เอา
ฮ้องสองมื้อ
เออ
เอา
ห้องสองเทียแล้ว
บัดยามมื้อเช้ามานั่น ฟังข่าวอัน พ่อใหญ่ยังก็เอาหัวตื่นขึ้นมาก็ฟังข่าวเอาหัวอยู่ก็เลยไปอยู่ทางภูขามทางนั้น
บ่ยังหัว
อืม
นกตัวนั้นเป็นไปห้องอยู่ทางปันอีก เอ้า มันคือยังห้องคือเก่าอยู่มันสิบ่ออกอีหลีเตียคั่นนี่ว่าซั่น
อืม บ่แม่นเพิ่นตั้งใจมาบอกย่านลืมบ่พ่อ
จักสิมาซ้ำให้มันสิจังไดซั่นเด้
สองมื้อเนาะ
มาบอกแต่มื้อนั้นจนว่าได้เอิ้นยายนี่มาฟังนำเนาะอันสิว่าอันปากเป็น
สิว่าสร้างภาพ
เออ
ให้เอิ้นมาฟัง
มาฟังนำกันแหน่นี่นกมันคือว่าจังซี่ว่าซั่น
อืม
ก็เก้าจีนล่ะตอนนี้ก็ละบ้านำอยู่
อืม อืม
มันห้องซ่าๆบ่หรือห้องแบบเร็วๆเลย
โอ้ยก็ห้อง
94 94 ว่าซี่บ่
กูเทียมันสิผิวเนาะอันนี้มันนกตัวน้อยๆคนละตัว
มันบ่ผิวแหม บ่แตะเก่ามันก็ห้องตุวิตตุวิตซื่อๆเนาะ
อืม
อันนี้มันแหละว่าเก้าซีเก้าซีนี่คือว่าจังซี่เนาะ
เออ
บ่แม่นเพิ่นตั้งใจมาบอกติพ่อ
จังว่าเจ้าที่เจ้าภูมิคือมันจังได๋ซั่นเด้คือมันโตกมันสิเข้ามาอีกซั่นเด้
อืม
ฟังบ่ได้ก็บ่แม่นนกห้องธรรมชาติเป็นบ่
เออ จนว่าเอิ้นกันมาฟังพุ่นล่ะเนาะ จนว่าไม่นกมันคือว่าเก่าจี้เก่าจี้ซื่อมันเก่าจี้นี่ล่ะ
อืม มื้อแรกห้องอยู่ทั้งต้นขาม
เอ
มื้อที่สองบินลงมาเลย
อยามมื้อเช้า แหมจักมันมาแต่ไสแล้วนั่นไปห้องอยู่หั่นอีกนั่นน่ะ
บินลงมาห้องอยู่ต่ำๆมันย่านพ่อลืม
เออกกขามกกนั่นก็มีอูเด้
ปวกหวาน
ค่ะค่ะ
โอ้
ยามมื้อเช้าก็ไปนอนอยู่อูนั่นยาม
ไปนอนอยู่อู่ติ
อืม
ไปนอนอยู่อู่วัด
มื้อนั้นก็นอนอยู่อูนี้
โอ้
ห่มขามห่มขามหน่อยนี่
อืม จ้า
มันเป็นห้องอยู่โพ้นบัดเป็นห้องบักเสียงดังเลย เอา นกหาอย่างนี้ก็ยังว่าเก่าจี้ก็
อืม
ขึ้นจากหัวอยู่
โอ้ยมันบ่แน่นอนเด้อันคนฝันโอ้ยคนนั้นฟังนกห้องแล้วไปถูกเลขหลายหลายเด้ อันมาอันห้องว่าเป็น ตัวนั้นตัวนี้จังซี่แหม
จังว่าเท่าๆอันมาฟังน้ำข่อยนั่นจะว่าคือกันบ่
อืม
แม่นอยู่ว่าซั่น
แต่ยายนั่นเพิ่นว่าไปงมหอยเคียน ก็หยังก่อยหยังว่ากาเนี่ยเพิ่นว่า
กากาห้องบอกหาเก้า
อืม อืม
ยายเหรียญ
อืม
เพิ่นว่าอัน
นั่นล่ะบัดหา
เพิ่นไปงุ้มหอยบัดนี้กาหลายหลายเพิ่นก็เลยว่าอันการกาจ้าบอกเลขกันน่ะละย่างอุ้มอ้ายอุ้มอ้ายเขามา59
เอองมหอยเคียน อืม
59พะนะ
แต่ว่ามันสิมีโศกเนาะ
อืม
เราก็ว่าเรามักอยู่
สิได้
ว่ามันสิซื้อได้บ่บุมันเป็นเลขดัง
แต่ว่าสิซื้อได้บ่เพิ่น
อันธรรมดานี่มันนกมันบ่ฮ้องจังซั่นข้อยว่า
ตัวมันปากเป็นเนาะ
มันก็สิติวิตติวิตธรรมดาซื่ออันนี้แหละ
อืม
เมื่อปีกายพวกหนูไปกู้มันเนาะอีกาบินมา9595หนูว่าฟังดูอีกาบอกเลขอีกาบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเว้าฮอดไทยเห็นดอก95 95เขาเจ้าว่ามึงอะบ้าเลขมึงได้ยินหยังมึงก็ตีเป็นเลขออกอีหลีไหมแม่ออก 95 ไหม
ห่วยมัน ก็ออกอีหลีแหล้วเนาะ
ก็ออก95 อีหลี
มันบ่แน่นอนเด้อแต่หนึ่งโชคลาภเนาะ
ว่านั่นสุว่ากูเป็นบ้าเห็นบ่สนุกว่ะ
เห็นแต่ช่องอื่นเขาเจ้ามาลงว่านกห้องบอกจังซี่มันแม่นบ่ว่าซั่น เขาไปเบิ่งมือเลขออกแล้วเขาเจ้าพัดโอ้ยถูกยกหมู่บ้านเขาว่า
โอ้ยเสียงชัดคือหยังนี่เนาะตัวน้อยๆมาห้องเสียงดังคักเลย
เขาก็สิบ่ได้ยกช่องหรือกันบ่เนี่ย ถือยกช่องคือเก่าดีนี่กันเป็นแล้วนี่ เห็นแต่ผู้อื่นว่านกห้องบอก
มันก็แปลกเนาะเสียงธรรมดาก็สิติววีดติววีด
เลข สัตว์ต่างๆห้องบอกเลขจังซี่นะพ่อ ก็เป็นโชคดีไปเด้
จังไดจังว่า94 94จะว่าเอิ้น ยายจะมาฟังน้ำข่อยแน่นี่เพิ่นสิว่าข่อยปากเป็น <laughs> นกหางไหนได้ยินแตะบ้านเมืองเพิ่นว่า
ตัวข้อแดงๆมันบินไปบินมาอยู่นั่นบ่ตัว
94
เออนี่มันสีแดงอยู่หม่องนี้เมื่อวานไปจับอยู่อัน
ข้อแดงๆ
นั่นนี่ ข่อยเรียน
โตบ่ใหญ่แม่นบ่พ่อ
บ่
ตัวน้อยๆแต่ว่าข้อมันแดง
ตัวบ่ใหญ่เด้ มันหนังผิวดีดีเด้นกอันนี้
ขนมันแดง ผิวตัวงามๆ ตัวน้อยๆ
มันสิเป็นตัวสีลายๆดอก
94 94หนูก็ว่าจะขึ้นหน้าจอให้นำอยู่ นะคะ นกห้องบอกเลขพอได้นะคะ ห้องอยู่สองมือย่ำอยู่สองมือกับโต994หางเดียวโคโลวันหวดวันที่1 เมษายน2565นะคะ
คือจะหัว
เพื่อมันออกมาบอกก็สิว่าแก้โตเนาะพ่อเนาะ
อืม
ก็เลยเว้าให้ฟังนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คิดว่าซื้อได้อยู่ได้เลขตัวนี้บ่ดังบ่อั้นนะคะ 94นะคะ งวดวันที่1 เมษายน 2565นะคะ
เกาจีเกาจีอยู่เนาะ มาฟังนำกันนี่กัน จนว่านะ
ผู้ฟังนำกันก็ได้ยินคือกันอยู่หางเดียวตัวเดียวคือกันอยู่
เออ ยายคำยายคำยายคำมาฟังเลขนั่นนกบอกอยู่นี่
มันคือบอกว่าจังซี่ที่พ่อ
เว้าชัดเว้าดังพร้อมเนี่ย
ตั้งแต่กี้นกอีหยังมันหัวมันผิวปากซะก่อนมันผิว
นะครับเด้อพ่อนายเพิ่นฝันไว้เพิ่นฝันว่าซั่นพ่อนายเพิ่นได้ยินนกน้องไอ้นกมาห้องบอกเลขนะครับ
อืม
เพิ่นว่าธรรมดาปกติของนกมันก็จะห้องติ้ววิทติ้ววิทว่าซั่นนกอันพันนี่ว่าซั่นแต่ว่าเมื่อนั้นมันห้องเป็น94นะครับ94 94ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟังนะครับ เพิ่นว่าบ่เคยเห็นบ่เคย
มันจะเป็นโศกเป็นลาภ
ได้ยินจากเทื่อ เพิ่นว่าเพิ่นแปลกเพิ่นก็เฝ้าหาหลักฐานทันทีคือการบอกให้พี่น้องรู้จักนำนะครับ
อันว่าถือก็จะโทษกันเท่านั้นละ
มันอันเป็นเรื่องธรรมชาติของเว้าสู่ฟังกันบ่ได้เว้าสู่ฟังมันบ่สวงนะครับบ่สำบายใจเด้อพี่น้อง
เว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเว้า
กันเรียกออก
เพิ่นอยากเว้านะครับ เพิ่นอยากเว้าสู่ฟังเพิ่นจะค่อยสิสวงจะค่อยสิสำบายใจว่าซั่น
เรียกออกแล้วนั่นเห็นบ่ติ
กันเลขออกก็สิว่านั่นเห็นบ่ล่ะก็เลยบ่มีหลักฐานนะครับบางคือจังพี่น้องบางคนก็ว่านี่ล่ะคันเขาเจ้าบ่ถูกซะก่อนคันเขาเจ้าบ่เว้าก็บ่ไปตามนี่ล่ะ
อืม
ก็เป็นจังซี่ล่ะนะครับ คันเขาเจ้าถือคักๆแล้วบัดเขาเจ้าสิลุยเจ้าค่อยไปตามเพราะว่าให้แอดมินก็ได้
บัดมันหลาแล้วจังมาไปว่าติ
วันนี้ก็ตามจังซี่ล่ะตามก้อนหมู่รถนี่เอา เลขนกบอกนี่ตามเบิ่งเด้อพี่น้อง
ก็เป็นตาตามอยู่เด้อ
บ่ต้องลงทุนก็ได้เบิ่งไว้นะครับให้ที่มันแม่น
หางเดียว
เรียกว่าหลายตัวซ้ำเนาะ
คันบ่แม่นก็ ถือว่า การนำเสนอของเขานี่เอาเรื่องราวแปลกๆมาเว้าสู่กันฟังก็แล้วกันนะครับ
อืม
นกอยู่บริเวณบ้านเพิ่นนี่นะครับ
94
มันฮ้องนะครับ
สี่เก้าสี่
ธรรมดาเพิ่นว่านกอันนี้มันสิฮ้องติ้ววิทติ้ววิทติ้ววิทว่าซั่น
94
บัดที่นี่มื้อนี้มันฮ้อง94 94นะครับ เพิ่นก็เลยบ่เป็นตาอยู่นะครับเพิ่นก็เลยอยากเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ จังสวงละที่บัดนี้เนาะพ่อเนาะ ได้เว้าสู่พี่น้องฟังแล้วสวงแล้วเนาะบัด
ช่วงแล้ว
เพื่อมันออกเนาะบ่ออกก็อย่าว่ากันเนาะ
สวงแล้วแม่นบ่แม่นใช่บ่ใช่ก็บ่รู้นะครับอย่าว่า
เออ
พ่อเนาะ
กัน
กันเด้อ
เป็นแค่แนวทางนะคะ
หาบอกอย่าว่ากัน
เพิ่นคือว่าหาเทียมันออกนะครับ
นกห้องบอกเลข
อยู่ผู้เดียวมันจะว่าเจะของปากเป็นจนว่าได้เอิ้นเมียมาอั่น
94 หางเดียวเด้อค่ะเด้อ
<laughs> ฟังนำกันหมดแล้ว
นะคะ94หางเดียวในงวดวันที่1 เมษายน25 65นะคะเป็นแค่แนวทางนะคะ
นี่ละงวดวันที่ 1 เมษายนเฮาก็
ห้องยามใดก็เก้าสี่
โชคๆมันๆ
พิจารณา
เก้าสี่
ค่ะ
เบิ่งนะครับ
อยู่เนาะ
สวัสดีค่ะ
โชคมันน้ำกันทุกท่านทุกคนครับ